เอา โอ้โห รถใหม่ รถใหม่ครับพี่น้อง โอ้ 12 ล้อ 36 หรือเปล่า สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับผม โอ้โห รถใหม่ครับ เดี๋ยวดูเทรลเลอร์ก่อน SK140LC-11 นะครับพี่น้อง โอ้ วิกเตอร์ P11 380 เอา เสี่ยเต้ โอ้ เสี่ยเต้ครับ ออกรถใหม่ครับผม นี่ สุดจัดครับ
แดนปลาดิบ
ฮะ
หนุ่มแดนปลาดิบ
แดนปลาดิบเหรอ
ซามูไร
โอ้ เอาจนได้ครับ เอา ขับลงเองเลยครับเถ้าแก่
กุญแจอยู่ในกล่องผมพี่ ครับผมเนี่ย
เฮ้ย เอ้ย วันนี้มันดีใจครับ มันได้รถใหม่ ตา ตา មើលរថថ្មីសិន មើលរថថ្មីសិន <laughs> ดูรถใหม่ก่อน โอ้ รถเยอะว่ะเส้นนี้ มายินดีกับเสี่ยเต้กันหน่อยครับ หลังจากใช้รถเก่ามานาน ตอนนี้ก็มาใช้รถใหม่เรียบร้อย พาไปลองหลายรุ่นนะครับ สุดท้ายเลือก 140 ต่อเพิ่มซับ ตัวนี้เทรลเลอร์ยาง 11R ครับ เอ๊ะแต่นี่จอมพระเหรอ ขวาวเหรอ
บ้านกันตรงครับตอนนี้
ขวาวศรีนรินทร์ครับ
บนบึงครับ
จังหวัดสุรินทร์
เขาศรีนรินทร์จังหวัดสุรินทร์ เดิม นี้สัมผัสพื้นดินเป็นครั้งแรก
ฮึส เอ้ยเดี๋ยวโลกเกียร์ก็ตายเลย <laughs>
สัมผัสคอนโทรลเป็นครั้งแรกครับ มัดมัดมัดครับ จับ
เดินลงแบบนิ่มนวลครับ
มือหลัง
ตัวนี้น่าจะ3.1 ล้านนะครับ อ้าวอะไรร่วง นี่ไม่ได้ไลฟ์สดครับถ่ายคลิปครับ <laughs> กว่าจะลงจากเทเลอร์ได้ก็ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงครับ <laughs> หยอกหยอก เดี๋ยวเส้นไหว้เสร็จก็ เอาไปลงงานเลยครับ
ไปแต่งสัมผัสพื้นดิน ครั้งแรกเลย เก็บตรงไหน
บ้านอะไรนะบ้านกันตรงนะครับ บ้านนี้ก็พูดสวย จับหน่อยจับหน่อย เอ้ยเมื่อไหร่จะมีโอกาสได้รถใหม่เหมือนเขาเนาะนี่ ตีดิดตีดิดตีดิด คำคูณคำคูณ ไปดูเทรลเลอร์เขาหน่อยดิ โอ้หูช้าง ใส่ตรงนี้เลยนะครับนี่ กระบอกไฮดรอลิก2ข้างละตัว เอ้ยเท้าช้างไม่ใช่หูช้างพูดผิดนะครับเท้าช้างนะครับ ทรงได้อยู่นะอันนี้ แต่แค่นี้หักลงเยอะนะของผม ถ้าผมต่อไม่ได้หักลงเยอะขนาดนี้นะ โอ้เฉพาะบันไดก็ตันหนึ่งแล้วครับ ว่าเล่น380เลยไหม โอ้ดูข้างหลังนะครับ ทำเหล็กแบบนี้นะครับ ข้างหน้าปูไม้ครับ โอ้ คืออยู่ดิ ใช่ ใครได้ครับคันนี้ ฮะ โอ้นี่เหรอคนขับ
ยังไม่ได้ขับเลย
น้อมแล้วสวัสดีครับ
ยังไม่ได้ขับเลย
จาระได้ขับนะครับ แม
เดี๋ยวให้เท่าเกลองก่อน2-3
่
วันให้เท่าเกลองก่อน2-3
ฮะ
วัน
บอ เย้ด่าเลย
เออ
ฮะ
ติดธุระ
บอ
ครับ
ขับเองก่อนเหรอ
วันนี้แหละวันเดียวแหละพรุ่งนี้แกขับวันหนึ่งมั้ง แต่แกหยุด2 วันแกไปธุระ
ดาร์จบดาร์เอา
ฮะ
ไปดาร์เอา
ดาร์ อันนี้คนมาจากบางนาเลยวะเฮ้ยไม่ใช่ที่ไหนนะ
ไม่รู้เลยชลบุรีหรือเปล่า
ชลบุรีวะ อมตะวะ เฮ้ยไม่ใช่
ไม่ถอดด้าม 1 2 3 4 5 6ว่าปกติโกเยอะเป็นปรามเนาะเราแต่เป็นดีเลย
K7V ครับ ฮะ ล็อกวะ
เปิดดูแล้ว
ล็อกวะ นายเซ็นตรงไหนตรงนู้นป่ะ
เป็นตรงนี้แหละมั้ง
เออตรงนู้นเลยน่ะตรงนั้นน่ะว่างๆอ่ะ ผูกข้อไม้ข้อมือ ไว้แม่ยานาง สวัสดีครับโว้เจอกันอีกแล้วพี่ <laughs> ช่างอ่ะช่าง วันนั้นไป อำเภอปราสาท
ครับตอนนี้
บ้านอะไรนะ บ้านมะเดื่อบ่ บ้านมะเดื่อเซลอะไรเซลเล็กบ่เอ้ยเซลฮะ ใช่ไหมอันนี้เซลอะไรครับ
เจี๊ยบ
เจี๊ยบอ๋อครับ
ได้ไปของเสี่ยต้นไหม
ต้นไทยเจริญนะไปอยู่ครับ
ไปหลังผมก่อนหรือเปล่า
ครับผมไปหลังครับ
ไปหลังเนาะ เพราะว่ามีตะชาติมา
ครับ
แขนยาวดีจริง สุดยอด
แขนยาวเท่าไหร่เนี่ยช่าง
เท่าไหร่
3 เมตรได้ไหม
3 เมตรน่าจะประมาณ3 เมตร 20 3 เมตร 20
3 เมตร 20เหรอ
ประมาณนี้ครับ
ปั๊ม K7V เนาะ
ใช่ เมื่อกี้ใหม่เมื่อกี้รูปทรงใหม่
ปุกกีทรงใหม่ แต่ทรงเนี่ยสวยดี ตักดินเต็มง่ายมาก <laughs>
แต่ต้นนี้ชอบเลย
ราคาเงินสด3 ล้าน 1วะ
ไม่มั่นใจเหมือนกันครับน่าจะ3 ล้าน 1 3 ล้าน 2ครับ
น่าจะ3 ล้าน 1นะ
3 ล้านกว่าต้นๆ3
ฮะ
ล้านต้น ไม่ค่อยมั่นใจแล้วแต่ ข้อตกลง
ครับ ไวจัด จุ้ย วอร์มก่อนวอร์มก่อน นี่ช่าง ประจำมาริยะสุรินทร์เนาะ อ๋อ นี่ตรงนี้นี่ ตรงนี้หรือเปล่าเนี่ย เขาเตรียมไอ้นี่แหละนี่ เตรียมเตียง วางของ ทีนี้ก็ไม่ต้องวิ่งซ่อมรถแล้วครับ ขุดอย่างเดียว โกยเงินอย่างเดียว เออ ตรงนี้แหละ โอเค แจ๋ว ลูกกี่เจาะรูแค่นี้ รูน้อยไปหน่อยนะ สนอม
ทำไมรถตัวเองมันไม่ค่อยเร็วเหมือนรถที่ไปลองเลย
หี โหมดไรโหมดไร
ลองทุกโหมด
เร็วแล้ว ไหนบอกสมาชิกมาเยอะไหมเนี่ย
ไม่ได้บอกใครมาเยอะหรอกเพราะว่า
นะ
โควิดโควิด
โควิดโควิดโควิด
โควิด
เลยไม่ต้องบอกเยอะโควิด
อยู่ข้างหลังพี่
YN 20 LP 104อ่ะโอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ เครื่องไม้เครื่องมือของแถม